สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สุขคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพล.อีสานบ้านโนน คลิปนี้สิมาพา มารีวิวบ้านหลังใหม่ของคุณป้านะครับ พาพี่พาน้องมาเมืองบรรยากาศรอบๆบ้านหลังใหม่ของคุณป้ามาเมืองนำกันพี่น้อง สาวโตดีว่า สร้างเลย เป็นห้องนอนมันนี่ งามงาม นี่ครับ บ่มีคนนอนบ่มีคนอยู่พี่น้อง เฮ็ดไว้ซื่อๆ เวลาคนมาจากบ้านมันจะมานอนห้องนี้ ป่าสวยงาม พี่น้อง
กินนี้ได้ผลเลยแต่ว่า บ่กระทบอีหยังเด้มากินท้านี่แต่ว่าถ้าต้องดูกินดิ เฮาสิอันเฮาต้มแล้วเฮากินใส่กะทิ บ่อยากกินข้าวแล้วก็บ่เมื่อยแต่ว่ามันก็สิอยากอยู่แต่ก็สิบ่อยากหลายจังซี่นะ
เอายามาไป มันสิลดแต่ความอ้วนน่ะบ่
มันก็รักษาโรคแนวอื่นได้อยู่แต่ว่าการกินท่านี่มันดี
มึงนี่บอกเป็นลูกไผ่อี
เยทันนั่นน่ะ
อีทันน่ะ
เออแต่มันนี่แหละ มันนั่นขึ้นเอากันละสั่น
คือเรา
ก็บอกเพิกน่ะ
อืม
กูละว่าเอ้าก็ดีตัวเนาะ คือเราลูกๆมึงอยู่สั่นใด
อยู่มอ
ครัว
อันนี้หมาย
เป็นยังคือปลากัน
เอาประเด็นแม่นย่างปลาดอกกับไปไทยไปมัน
ไปหาเฮ็ดงานนี่ล่ะหาเงินนี่ล่ะ
เฮ็ดงาน
อยู่นำกัน
ผู้หนึงไปอิสราเอลผู้หนึงไปเกาหลีเนาะ
พูดไปเกาหลี
ไปเกาหลี
มึงก็หาบ้องไปเกาหลี
บ่ได้
กูบ่ซื้อกูบ่ใช่ผมคือโอ้ยบ่งัว
บ่ออกไปใช้เลยวันนี้
มึงอยากอยู่จังสี่บ่
มึงบ่อยากให้กูอาศัยนะบอกมึงอยาก
มึงบ่อยากให้พี่น้องป้องไปเพิ่งผ้าอาศัยบอกว่าอยากให้แม่ตู้เพิ่งผ้าอาศัย
ได้ที่หางเลยบัว
เศร้ามึงก็มีเงินปุ๊บมึงเศร้าปุ๊บมึงมีเงินปั๊บเลย คิดเลยดวงมึงน่ะ เออ คันสมมติว่าคันมึงบ่เศร้าเฮ็ดคันมึงเศร้าอันเล่นนี่มึงมีเงิน มึงมีเงินไปยังมึงก็ได้ซอยพี่ซอยน้องละ3 4 5 50,000ดวงของมึงมันไปจังซั่นดวงของมึงมันอยู่กับที่ ดวงของมึงมันบ่เคลื่อนที่ นั่นดวงมากันนั้นมันดวงย่างนี่ ดวงมากันนั้นดวงย่างโตไปโตก็อยู่กับที่นี่แหละโตก็ได้ย่างนี่แหละนี่ล่ะย่างอยู่ย่างอยู่ อันนี้เขาย่างตลอดนี่ มันล่มแล้วมันลุก แต่บางทีถ้ามันเศร้าเล่นปุ๊บมันมีเงินมี ไป
ไปแล้วแล้ว
อยู่ดีมีแฮงก็สิมาเยี่ยมมายามอีกนะ
เออ
มีรถใหญ่สิแกย้ายมาเดี๋ยวน้ำอยู่ดอกคอยมีรถใหญ่ก่อน
เอามึงเศร้าเล่นไฮโล
ว่า
กันเขาเล่นให้
ป่าสวยงาม พี่น้อง
ย่างนี่แหละนี่ล่ะย่างอยู่ย่างอยู่ อันนี้เขาย่างตลอดดิ